สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับครูพี่มุกและอักษรออนเลิร์นค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ใน unit ที่ 14 กันแล้วนะคะโอ้โห เขาชื่อ unit ว่า In the Charts นะคะ In the Charts คืออะไรก็ประมาณว่ามาจัดอันดับเพลงกันเถอะนะคะวันนี้นักเรียนน่าจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เรื่องของดนตรีแล้วก็เพลงนะคะเขาบอกว่า listen to the extracts and match them to the types of music นะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยทำไมคะฟังเสียงนะคะแล้วก็ match สิคะว่าเสียงที่ฟังแต่ละอันเนี่ยคือดนตรีประเภทไหนนะคะแล้วก็บอกว่า which is your favorite type นะคะแล้วก็ประเภทไหนเนี่ยเป็นประเภทที่นักเรียนชื่นชอบมากที่สุดนะคะก่อนอื่นเรามารู้จักกับประเภทของดนตรีกันดีกว่านะคะก็จะมีอะไรเอ่ยดนตรีร็อกนะคะร็อกเนี่ยก็จะเป็นดนตรีที่ประมาณว่าเต็มไปด้วยอะไรเลยคะเสียงกีตาร์แล้วก็กลองนะคะนี่ก็จะเป็นเสน่ห์ของดนตรีร็อกค่ะในส่วนของดนตรีป๊อปนะคะก็จะเป็นป๊อปเนี่ยจะเป็นเพลงที่เขาแบบว่าผสานแบบว่าหลายๆแนวเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็แจ๊สค่ะแจ๊สเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะมีเสียงของแซกโซโฟนนั่นเองนะคะอ่ะถัดมานะคะก็จะเป็น classical นะคะก็จะเป็นดนตรีที่แบบว่าผสมผสานเป็นวงใหญ่มีหลาย ๆ ดนตรีเลยนะคะเช่นพวกซิมโฟนีวงออเคสตราอะไรประมาณนี้นะคะต่อมาค่ะเป็นดนตรีแรปค่ะแรปเนี่ยก็จะมีการทำไมคะมีการ scratch แผ่นนะคะแล้วก็มีการพูดเร็ว ๆ ใส่จังหวะด้วยเนาะเป็นวัฒนธรรมหนึ่งของฮิปฮอปเลยนะคะแล้วก็ฟังค่ะก็จะมีการผสมผสานของอิเล็กทรอนิกส์นะคะดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบสนุกสนานนะคะอ่ะ soul ค่ะ soul เนี่ยจะค่อนข้างไปทางสดใสหน่อยๆนะคะแล้วก็มักจะมีเครื่องเป่าทองเหลือง แล้วก็มี sound effect เนี่ยค่ะประกอบนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะ heavy metal นะคะเป็นดนตรีที่แบบว่าแนวแบบคลั่งอ่ะโอ้บ้าคลั่งแล้วก็จังหวะ rhythm แล้วก็ดนตรีเนี่ยก็จะทำไมคะหนักๆนิดนึงนะคะหนักๆนิดนึงเนาะอ่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดเสียงให้นักเรียนฟังแล้วก็ลองเดาสิคะว่าเพลงที่1-8เนี่ยเป็นดนตรีประเภทไหนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
1. 2.
3. 4. 5. 6. 7. 8.
เอาละค่ะนักเรียนคะมาดูเฉลยกันนะคะเดี๋ยวเสียงที่หนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นดนตรีแรปใช่ไหมคะนักเรียนได้ยินเสียง scratch แผ่นเนาะใช่ไหมอ่ะแล้วก็อันที่สองค่ะเป็นแจ๊สนะคะเป็นแจ๊สเพราะว่าได้ยินเสียงแซกโซโฟนใช่ไหมคะอันที่ 3 ก็เป็นแนวฟังก์นะคะก็จะมีอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมแล้วก็สนุกสนานเนาะแล้วก็อันที่ 4 ค่ะร็อกค่ะได้ยินชัดเลยก็จะมีเสียงกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็เสียงกลองเนาะ5ค่ะดนตรีป๊อปทำไมเอ่ย ก็ทำไมคะ มีแบบผสมผสาน มีทั้งกลอง มีทั้งเอฟเฟกต์เนาะใช่ไหมคะ แล้วก็อันที่ 6 ค่ะ เป็น soul นะคะก็จะมี เครื่องเป่าทองเหลืองใช่ไหมปนกับ sound effect นะคะแล้วก็ออกแนวสดใสสดใสนะคะ7ค่ะ นี่ชัดมากเลย classical นะคะก็จะเป็นวงแบบใหญ่ๆเลยใช่ไหมมีดนตรีเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็ 8 ค่ะ heavy metal นะคะโหดนตรีแบบหนักหน่วงมากนะคะอ่ะแล้วนักเรียนคะ Which is your favorite type คะนักเรียนชอบดนตรีประเภทไหนมากที่สุดสำหรับครูพี่มุกนะคะ My favorite type is soul ค่ะพี่มุกชอบแนว soul สดใสสดใสนิดหนึ่งนะคะอ่ะ exercise ที่ 2 ค่ะ เขาบอกว่า You will hear Nicole talking about something นะคะนักเรียนจะได้ยิน Nicole ค่ะ เขากำลังพูดเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ From the possible answer A, B or C, choose the one which best describes the contents of the recording นะคะก็ให้นักเรียนนะคะเลือกสิคะว่าเขาเนี่ยพูดเกี่ยวกับอะไรนะคะหนึ่งเลยก็จะเป็นเรื่องของ band band ก็คือแบบเป็นวงดนตรีใช่ไหมคะหรือว่า2ค่ะ a singer นะคะหรือว่าเป็นเรื่องของนักร้องและ 3 ค่ะ a film นะคะภาพยนตร์หรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนไปลองฟังกันเลยค่ะ
Beyonce is a great R&B singer with a fantastic voice who is always in the top 10 of the music charts. She is very popular with teens. She started out in a girl band called Destiny's Child, and in 2005, when the band broke up, she went on to a successful solo career. Her latest album is fantastic. It's full of catchy tunes, and the lyrics are good too. The most popular song is Beautiful Liar, which she sings with Shakira. Beyonce is very talented. Besides singing, she has also given acting a go, starring in several films such as Dreamgirls. Dreamgirls is about the lives of three young singers who make up a promising girl band called The Dream.
เอาละค่ะนักเรียนคะเขาพูดถึงอะไรคะพูดถึงนักร้องที่ชื่อว่า Beyonce นะคะเขาเป็นนักร้องที่เป็นเจ้าแม่เพลง R&B เลยใช่ไหมคะถัดมาค่ะใน exercise ที่ 3 นะคะเขาบอกว่าอะไร Which of the words below refer to music or to films นะคะก็ให้นักเรียนทำไมคะจับคู่ค่ะแล้วก็บอกสิคะว่า คำศัพท์เหล่านี้เนี่ยอันไหนเนี่ยคะแสดงถึงเพลงและอันไหนเนี่ยพูดถึงภาพยนตร์บ้างนะคะ Design in pairs ค่ะขอให้นักเรียนเนี่ยลองช่วยกันตัดสินใจนะคะ แต่ว่าในหนึ่งคำศัพท์เนี่ยสามารถอยู่ได้มากกว่าหนึ่งหมวดหมู่นะคะอ่ะทีนี้ก่อนอื่นนะคะเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะก่อนที่จะไปแยกประเภท อันแรกค่ะคือ special effect นะคะ special effect เนี่ยก็คือเป็นเทคนิคพิเศษนะคะที่เขาเอาไว้ใช้ประกอบอะไรสักอย่างนะคะไม่เพลงก็ภาพยนตร์นะคะต่อมาค่ะ top 10 top 10เนี่ยเป็นการอะไรคะจัดอันดับนะคะ top 10 นั่นเองค่ะ role ค่ะ role เนี่ยคือเป็นเรื่องของบทบาทนะคะถัดมาเป็น sound effect ค่ะนักเรียนน่าจะคุ้นๆนะก็คือเป็นเสียงเอฟเฟกต์นั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็มี script ค่ะ script เนี่ยก็เป็นบทพูดนะคะ singer อะไรเอ่ยนักร้องนะคะ cast ค่ะ cast เนี่ยก็คือการ cast คือการเลือกนักแสดงนะคะอ่ะคำว่า plot นะคะนักเรียนก็คืออะไรเอ่ย เป็นเค้าโครงเรื่องนะคะ ถัดมาค่ะก็เป็น top band ค่ะก็คือเป็นอะไรเอ่ย วงดนตรีชั้นนำนะ วงดนตรีระดับท็อป ถัดมาค่ะคำว่า catchy tunes นะคะนักเรียนค่ะคำว่า catch เนี่ยแปลว่าจับใช่ไหมจับติดคำว่า tune เนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นคลื่นเนาะดังนั้นเนี่ยรวมกันแล้วนะมันก็มีความหมายประมาณว่าเป็นเพลงที่มันฮิตติดหูฟังแล้วมันติดหูนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ lyrics นะคะคำนี้เนี่ยแปลว่าเนื้อเพลงค่ะ แล้วก็นี้นะคะ latest album นะคะก็เป็นอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะคะ acting ก็คืออะไรคะ การแสดงค่ะ songwriter นะคะก็คืออะไรคะ คนเขียนเพลงนั่นเองค่ะเจอ top 10 อีกแล้วเห็นไหมคะ top 10 คำนี้นะคะแปลว่าจัดอันดับนะคะแล้วก็ music charts นะคะก็คือเป็นอะไรเอ่ย เป็นในเรื่องของชาร์ตเพลงนะคะหรือว่าเป็นเพลงที่แบบว่าติดอันดับนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะ musical instruments นะคะก็เป็นอะไรคะเครื่องดนตรีนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวครูมุกจะให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมนี้เป็นคู่นะคะช่วยกันสิคะว่าคำเหล่านี้เนี่ยควรจะอยู่ในไหนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ เอาล่ะนักเรียนคะมาดูในส่วนของ music กันบ้างนะคะในส่วนของ music เนี่ยก็จะมีอะไรบ้างคะมีเครื่องดนตรีแหละแน่นอนเนาะใช่ไหมแล้วก็จะต้องมีจัดอันดับเพลงค่ะมีคนเขียนเพลงนะคะมีอัลบั้มใหม่ล่าสุดมีเนื้อเพลงแล้วก็มีอะไรคะเพลงฮิตติดหูแล้วก็มีวงดนตรีชั้นนำมีนักร้องแล้วก็ top 10 ก็คือจัดอันดับ 10 อันดับนะคะในส่วนของภาพยนตร์กันบ้างค่ะก็มี top 10 เหมือนกันเนาะมีการจัดอันดับค่ะ acting นะคะการแสดงค่ะมีพล็อตนะคะคือมีเค้าโครงเรื่องมีการเลือกนักแสดงค่ะมีสคริปต์เนาะมีบทนะคะมี sound effect นะคะมีเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็มีrole ค่ะบทบาทของตัวละครแล้วก็ special effects อีกนะคะก็คือเป็นเทคนิคพิเศษนะคะอ่ะถัดมาค่ะนักเรียนคะ Exercise ที่ 4 นะคะเขาบอกว่า look at the text. What type is it? An email, a review, or a story นะคะก็นักเรียนลองดูสิคะ ลองดูบทความนี้ก่อนนะคะว่ามันเป็นบทความประเภทไหน เป็นอีเมลหรือเปล่า เป็นรีวิว เป็นการเขียนรีวิวหรือเปล่า หรือว่าเป็นเรื่องของ story นะคะ เรื่องราวหรือเปล่านะคะอ่ะนักเรียนยังไม่ต้องอ่านนะคะแต่ให้ดูแบบผ่านๆนะคะว่ามันมีkeyword อันไหนที่ทำให้นักเรียนจับได้ว่า เฮ้ย อันนี้เนี่ยเป็นบทความประเภทไหนให้นักเรียนลองดูค่ะ นี่ อันแรกดูที่หัวเรื่องนะคะ 24K Magic Bruno Mars นะคะ แล้วก็มี 5 ดาวเห็นไหมคะ แล้วก็ลงท้ายด้วย rating นะคะ แล้วก็ให้อีก 5 ดาว ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะให้ดาวเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของอะไรคะ The text is a review นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นการทำไมคะ เป็นการเขียนรีวิวเพลงนะคะ แล้วเป็นเพลงแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูใน exercise ที่ 5 ค่ะ Exercise นี้นะคะเขาบอกว่า read the text and complete the fact file นะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยอ่านบทความนี้นะคะ แล้วก็มาทำไมคะ เติมคำตรงนี้นะคะให้สมบูรณ์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาอ่านกันเลยเนาะอ่ะเขาบอกว่าอะไรคะเขาบอกว่า 24K Magic เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นชื่อเพลงนะคะ เขาบอกว่า is an album by the American music star Bruno Mars ค่ะ เขาบอกว่า 24K Magic เนี่ยค่ะ ก็เป็นอัลบั้มหนึ่งนะคะของใครคะ ของนักร้องนะคะ นักร้องชาวอเมริกานะคะ ก็คือ Bruno Mars นั่นเองนะคะ เขาบอกว่า Bruno Mars เนี่ยเป็น talented singer นะคะ ก็คือเป็นนักร้องที่มีพรสวรรค์นะคะ มากความสามารถค่ะ who is popular with teens นะคะ ก็คือทำไมคะ เป็นที่นิยมในหมู่ของใครคะ teens ก็คือวัยรุ่นนะคะ ทั่วไปทุกมุมโลกเลยนะคะทีนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยทำไมคะ มี great voice นะคะ ก็คือมีเสียงที่ดีค่ะ แล้วก็มี powerful music นะคะ ก็คือมีเพลงที่แบบว่าทรงพลังเนาะ ดนตรีที่ทรงพลังค่ะ แล้วก็ and exciting lyrics นะคะ ก็คือมีเนื้อเพลงที่น่าตื่นเต้นเนาะ น่าสนใจนะคะ แล้วก็บอกว่า so expect him to be around for a long time นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถคาดเดาได้เลยนะคะว่าเขาเนี่ยจะอยู่กับเราไปอีกนาน หมายความว่าอาจจะอยู่ในรีวิว อยู่ในชาร์ตติดอันดับเนี่ยไปอีกนานเลยนะคะ ถัดมาเขาก็บอกว่า the most popular song from the album so far นะคะเขาบอกว่า เพลงนะคะที่ทำไมเอ่ย popular นะคะมากที่สุดนะคะก็จะเป็นเพลงอะไรเอ่ย ทีนี้นักเรียนลองดูคำนี้ก่อนค่ะคำว่า so far นะคะ so far เนี่ยเป็นการแบบว่าเอามาเติมให้หมายความว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเช่นเวลานักเรียนถามว่า how are you so far ประมาณว่าแบบว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะคำว่า so far เนี่ยมันเป็นการขยายในเรื่องของระยะเวลาจนถึงทุกวันนี้ประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเพลงที่ popular ที่สุดก็คือเพลงอะไรคะ That's What I Like นั่นเองค่ะอ๋อเขาบอกว่ามันเป็นอะไรคะ มันเป็นอัลบั้มที่ทำไมเอ่ย fantastic ก็คือแบบว่าวิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วย catchy tunes ค่ะ ก็คืออะไรคะ เพลงฮิตติดหูนะคะเขาบอกว่าอัลบั้มนี้เนี่ยทำไมคะ จะอยู่ใน top of the music charts for months นะคะ ก็คงจะอยู่ในทำไมคะ อันดับเนี่ย อันดับเพลงเนี่ย น่าจะอยู่เป็นเดือนๆเลยเนาะใช่ไหม แล้วก็ให้ rating ค่ะ เท่าไหร่คะ 5 ไปเลยนะคะ5ดาวไปเลยอ่ะทีนี้ค่ะนักเรียนคะเรามาเติมข้างล่างนะคะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ artist คือใครคะ นักร้องคือใครเอ่ย ก็คือ Bruno Mars นั่นเองนะคะ แล้วอัลบั้มนะคะ อัลบั้มเขาชื่อว่าอะไรนี่ค่ะ ลองขึ้นไปดูเขาบอกว่า 24K Magic is an album นะคะก็คือทำไมคะ เป็นอัลบั้มนะนี่เขาบอกแล้วใช่ไหมคะ เป็นอัลบั้มนะ ต่อมาค่ะ most popular song ค่ะ เพลงอะไรคะที่แบบว่า popular สุดๆเลย โด่งดังที่สุดคืออะไรคะ นี่ the most popular song is นี่ค่ะ That's What I Like นั่นเองถัดมานะคะ เขาบอกว่าในอัลบั้มนี้ทำไมคะ includes อะไรเอ่ย also includes เต็มไปด้วยอะไรคะ นี่คำว่า includes เนี่ยเหมือนกับคำว่า full of นะคะคือเต็มไปด้วยนะเต็มไปด้วยอะไรเอ่ย เพลงฮิตติดหูนั่นเองนะคะ แล้วก็มีหลายเพลงด้วยนะ เติม s นะคะ ไม่ใช่มีเพลงเดียวเนาะ แล้วก็ rating ค่ะ ให้กี่ดาวคะ ดูซิ ให้ 5 ดาวเลยนะคะถัดมาค่ะนักเรียนใน exercise ที่ 6 นะคะเขาบอกว่า which adjectives does the critic use to describe นะคะ ก็คืออะไรเอ่ย critic เนี่ยค่ะก็คือนักวิจารณ์ก็คือคนที่เขาเขียนรีวิวเนี่ยค่ะเขาใช้คำ adjective เนี่ยในการอธิบายว่าอย่างไรบ้างนักเรียนคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านักเขียนรีวิวคนนี้เนี่ยค่ะเขาใช้คำคุณศัพท์แบบไหนนะคะในการอธิบายนะคะนักร้องนะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะคำแรกนะคะเขาใช้คำไหนอธิบาย the singer นะคะนักร้องเป็นยังไงคะเขาบอกว่านักร้องเนี่ยทำไมเอ่ย talented singer นะคะก็คือเป็นนักร้องที่ มากความสามารถนะคะแล้วในส่วนของ voice นะคะ voice เสียงก็ทำไมคะ great ค่ะก็คือเสียงดีด้วยนะคะ เสียงดีนะคะถัดมาค่ะในส่วนของ music นะคะดนตรีทำไมคะ powerful powerful music นะคะก็ทรงพลังสุดๆไปเลยนะคะในส่วนของเนื้อเพลงมั่งค่ะ lyrics นะคะคำไหนเอ่ย นี่นะคะข้างหน้าที่อธิบายก็คือคำว่า exciting นะคะเนื้อเพลงก็น่าตื่นเต้นสุดๆไปเลยนะคะแล้วก็ the album นะคะอันไหนเอ่ย album นะคะตึ๊ดๆอันนี้ไม่ใช่อะนี่ไงคะ fantastic อ๋อ fantastic นะคะอัลบั้มนี้มันวิเศษสุดๆไปเลย แล้วก็ tune ค่ะ คุ้นๆไหมคะ นี่ catchy tune นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเพลงฮิตที่ติดหูนะคะอ่ะถัดมาค่ะนักเรียนเขาบอกให้นักเรียนเนี่ยทำไมเอ่ย use the phrases to talk about Bruno's album เนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยใช้ phrase เหล่านี้นะคะวลีเหล่านี้เนี่ยในการทำไมคะลองพูดถึง Bruno Mars นะคะอัลบั้มของ Bruno นะคะอ่ะเดี๋ยวครูมุกเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยดูตัวอย่างเพิ่มเติมเลยนะคะเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันว่าเราสามารถอธิบายว่าอะไรได้บ้างนะคะนี่เขาบอกว่าอะไรคะ นี่เขาบอกว่า 24K Magic by อะไรคะ นี่คำแรก talented Bruno นะคะ talented Bruno Mars นะคะคือเป็นนักร้องที่ talent มาก แล้วก็คำถัดมาค่ะ เขาเป็นอะไรคะอ๋อเขามีอะไรคะ fantastic album นะคะก็มีอัลบั้มที่วิเศษมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็มีอะไรเอ่ย มี great voice นะคะ มีเสียงที่ดีนะคะแล้วก็มี powerful music นะคะ มีดนตรีที่ทรงพลัง แล้วก็ exciting lyrics นะคะเนื้อเพลงก็น่าตื่นเต้นสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ทำไมอีกคะ catchy tune นะคะก็คือเพลงฮิตติดหูนี่แหละค่ะ ที่ทำให้อัลบั้มของเขานะคะเป็นอะไรเอ่ย a great buy ก็คือเป็นที่ต้องการของคนซื้อนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะนักเรียนคะเรากลับมาดูนะคะที่ exercise ที่ 7 ค่ะเขาบอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่าอันนี้นะคะเป็น portfolio เนาะเขาบอกว่า think of your favorite album เนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยลองคิดถึงอัลบั้มที่นักเรียนเนี่ยชื่นชอบนะคะ แล้วก็ complete a fact file about it like the one in exercise 5 นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยทำไมคะ ลองเขียนใช่ไหมรีวิวนะคะ เหมือนใน exercise ที่ 5 นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ทำไมเอ่ย ให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงไปนะคะใน School Blog เนี่ยสัก 50-70 คำนะคะหรือไม่นะคะนักเรียนก็สามารถนำคำเหล่านี้เนี่ยมาเติมลงในรีวิวตรงนี้ได้เลยนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะนักเรียนคะเรามาดูวิธีการเขียนกันก่อนดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวครูมุกนะคะให้ดูเพิ่มเติมค่ะนักเรียนคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะ เวลาที่นักเรียนจะเขียนเนี่ยค่ะเราก็ต้องมีอะไรคะมีในส่วนของเค้าโครงก่อนใช่ไหมนักเรียนจะรีวิวอะไรเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับสิ่งที่เราเลือกมารีวิวนะคะก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีในเรื่องของเป็นใครนะคะใครแล้วอัลบั้มของเขาเนี่ยชื่อว่าอะไรเพลงที่ popular ที่สุดคืออะไรเนี่ยแล้วอัลบั้มเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรแล้วก็ที่สำคัญค่ะอย่าลืมที่จะทำไมคะให้กี่ดาวนะคะทีนี้ค่ะในส่วนของเนื้อหากันบ้างนะคะในส่วนของเนื้อหาเนี่ย แน่นอนว่าก็ต้องขึ้นด้วยทำไมคะ title หรือว่า singer นะคะแบบว่าเป็นอัลบั้มก็ได้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอัลบั้มของใครนะคะเป็นชาวอะไรนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าอ๋อเป็นอัลบั้มเป็นเพลงเนี่ยโดยใครใช่ไหมเราก็ต้องอธิบายด้วยนะว่าเขาเนี่ยเป็นนักร้องที่ทำไมเอ่ยเป็นนักร้องที่ทำไมเป็นนักร้องที่อาจจะดีเสียงดีอะไรก็ว่าไปนะคะนี่ก็ต้องบอกว่าเสียงของเขาเป็นยังไงนะบอกคุณสมบัติให้ครบค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะทำไมเอ่ยเพลงที่ทำไมคะเป็นที่นิยมที่สุดนะคะเราก็ต้องบอกด้วยว่าในอัลบั้มนี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะแล้วก็ต้องมีการพูดอีกว่าอัลบั้มนี้เนี่ยจะต้องทำไมเอ่ยจะต้องอาจจะแบบว่าอยู่ติดชาร์ตนี่ไปอีกนานเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะมีการให้ rating นะคะก็คือให้ดาวนะว่าให้นักเรียนให้คะแนนเท่าไหร่ค่ะ ทีนี้นักเรียนกลับมาดูที่ exercise นะคะกลับมาดูที่ exercise กันค่ะยังไงเดี๋ยวเราเนี่ยทำไปพร้อมๆกันได้เลยใช่ไหมคะอ่ะ ในส่วนของรีวิวอัลบั้มอันนี้นะคะเป็นของใครเอ่ย artist นะคะก็เป็นของ Avril Lavigne นั่นเองค่ะ Avril Lavigne นะคะอัลบั้มเขาชื่ออะไรคะชื่อว่า The Best Damn Thing นะคะแล้วก็เพลงที่ฮิตที่สุดคืออะไรคะ Girlfriend นะชื่อเพลงว่า Girlfriend นะคะแล้วก็อะไรเอ่ยในอัลบั้มนี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะก็จะมีเพลงอื่นๆอาจจะไม่ต้องใส่คำว่า catchy tune แต่ว่าสามารถบอกไปเลยนะคะถึงเพลงที่แบบว่าอาจจะฮิตเหมือนกันก็มีเพลงอะไรบ้าง I don't have to try หรือว่าเพลง Innocence อย่างนี้นะคะแล้วก็ rating ให้เท่าไหร่คะให้ 5 ดาวเลย อย่างแรกนะคะก็เหมือนกันเลยค่ะเหมือนที่เราดูใน exercise ที่ 5 เนาะเขาก็จะบอกว่าอัลบั้มนี้เนี่ยเป็นของใครนะคะแล้วก็อธิบายว่าทำไมคะเขาเป็นอะไร singer คะเป็นนักร้องที่น่าจะทำไมเอ่ย talented นั่นเองค่ะคือเป็นนักร้องที่มากความสามารถค่ะแล้วก็เขาทำไมเอ่ยจุดๆๆ with teens all around the world นะคะก็น่าจะทำไมคะเป็นที่นิยมใช่ไหมคะเป็นที่ popular ในหมู่วัยรุ่นมากๆเลยนะคะแล้วเขาก็มีทำไมคะมีเสียงที่ดีนะคะมีดนตรีที่ทำไมคะ Powerful มีดนตรีที่ powerful นะคะ แล้วก็มีเนื้อเพลงที่ทำไมคะ เนื้อเพลงที่อะไรเอ่ย น่าตื่นเต้นค่ะ exciting นะคะ แล้วก็เขาบอกว่า อะไรคะ เพลงที่ฮิตที่สุดในอัลบั้มนะคะ so อะไรเอ่ย ตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้เป็นอะไรคะ so อะไรคะ so far นั่นเองค่ะ ก็คือเพลง Girlfriend ใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าอัลบั้มนี้เนี่ยทำไมคะ ประกอบไปด้วยอะไรเอ่ย Tune Catchy Tune นั่นเองค่ะ เพลงฮิตติดหู เช่นเพลงอะไรคะ I don't have to try แล้วก็เพลง Innocence นะคะ แล้วก็อัลบั้มนี้เนี่ย is จุดๆ to be อะไรคะ ก็คือแน่นอนใช่ไหมว่าจะต้องเป็นอะไรเอ่ย จะต้องเป็นอัลบั้มเนี่ยที่อยู่ในชาร์ตที่จะต้องอยู่ใน top เนี่ยไปอีกนานนะคะmusic charts for months นะคะแล้วก็เป็น rating ค่ะ นักเรียนค่ะ วันนี้เนี่ยนักเรียนเนี่ยก็ได้รู้จักอะไรคะ ดนตรีหลาย ๆ ประเภทเลยใช่ไหมเสร็จแล้วนักเรียนเนี่ยก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการที่เราเนี่ยจะเขียนรีวิวเพลงนะคะยังไงนักเรียนเนี่ยอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education